คติธรรมนำชีวิต
ถ้าพูดถึงวันออกพรรษาหรือวันมหาปวารณา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่พระสงฆ์ทำการอนุญาตให้ภิกษุรูปอื่นสามารถทักท้วงติติงสิ่งต่างๆได้ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองในสิ่งที่ไม่ดี เป็นการแสดงเมตตาจิตสำหรับหลักธรรมประจำวันนี้ก็คือหลักแห่งการปวารณา ก็คือการรับฟังผู้อื่น ให้ผู้อื่นสามารถวิจารณ์เราได้ หากคนเราสามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ เราก็จะเกิดการพัฒนา หากญาติโยมทั้งหลายอยากเกิดการพัฒนาในชีวิตให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรือง สวยงามต่อไปก็ต้องรู้จักเอาหลักการปวารณาของพระสงฆ์นี่แหละ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนทุกท่าน
วันนี้วันออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง